สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่channel ของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักและรีวิวอย่างละเอียดเกี่ยวกับป้อมปืนควบคุมระยะไกลรุ่นใหม่ของไทยที่เตรียมเปิดตัวและเข้าประจำการในปี 2026 ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวกระโดดสำคัญของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในภูมิภาค เราจะมาพูดถึงตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอก ระบบภายในสมรรถนะที่แท้จริงจุดขายที่แตกต่างราคาไปจนถึงข้อสรุปว่าป้อมปืนรุ่นนี้คุ้มค่ากับการลงทุนหรือไม่ เริ่มกันที่ภายนอกก่อนป้อมปืนรุ่นใหม่นี้ออกแบบมาให้ดูดุดันและกระทัดรัดในเวลาเดียวกัน ตัวเกราะภายนอกใช้วัสดุผสมที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง พร้อมเส้นสายที่มีลักษณะเป็นเหลี่ยมคมเพื่อลดการสะท้อนของคลื่นเรดาร์และช่วยพรางตัวในสนามรบ ผิวเกราะภายนอกเคลือบสารพิเศษที่ทนต่อความชื้นและอุณหภูมิสูง เหมาะกับสภาพอากาศเขตร้อนชื้นของไทย ระบบฐานหมุนสามารถหมุนได้เกือบ 360 องศา และออกแบบมาให้รองรับการเปลี่ยนโมดูลของอาวุธได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นปืนกลหนักปืนกลอัตโนมัติสำหรับยิงลูกระเบิด หรือแม้แต่แท่นยิงจรวดนำวิถีแบบเบา โดยไม่จำเป็นต้องถอดประกอบทั้งระบบ สิ่งนี้ทำให้กองกำลังสามารถเลือกใช้ได้ตามภารกิจภาคสนามจริง นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันสภาพอากาศ เช่นการปิดผนึกช่องเปิดทั้งหมดเพื่อกันน้ำ กันฝุ่นรวมถึงเลนส์กล้องที่เคลือบสารกันฝ้า พร้อมระบบระบายความร้อนที่ติดตั้งบริเวณแผงด้านนอกเพื่อลดอุณหภูมิเมื่อใช้งานต่อเนื่องในเวลานาน เมื่อเข้าสู่ระบบภายในป้อมปืนควบคุมระยะไกลรุ่นนี้ใช้เทคโนโลยีออปติกขั้นสูง ประกอบด้วยกล้องตรวจจับหลายโหมด ทั้งแบบแสงปกติอินฟราเรดและเลเซอร์วัดระยะทำงานร่วมกับระบบควบคุมการยิงดิจิทัลที่สามารถคำนวณวิถีกระสุนอัตโนมัติโดยใช้ข้อมูลสภาพแวดล้อมจริง เช่นความเร็วลมความกดอากาศอุณหภูมิและระดับความสูงกลไกการเล็งมีระบบกันสั่นสะเทือนที่คำนวณแบบเรียลไทม์ทำให้ยิงได้แม่นยำแม้ตัวพาหนะที่ติดตั้งจะเคลื่อนที่บนพื้นที่ขรุขระหรือในทะเลที่มีคลื่นแรง ผู้ควบคุมสามารถบังคับได้จากภายในยานพาหนะ หรือแม้กระทั่งจากระยะไกลผ่านระบบเชื่อมต่อข้อมูลที่เข้ารหัสและมีเส้นทางสำรองเพื่อความปลอดภัย ระบบพลังงานของป้อมปืนมีทั้งการเชื่อมกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหลักของยานพาหนะและแบตเตอรี่สำรองที่ช่วยให้ยังทำงานได้ในกรณีฉุกเฉิน ส่วนกลไกขับเคลื่อนใช้ระบบเซอร์โวมอเตอร์ไฟฟ้าที่ทำงานร่วมกับไฮดรอลิก เพื่อให้ได้การหมุนและการกดเงยที่รวดเร็วแต่แม่นยำ ระบบระบายความร้อนภายในช่วยยืดอายุการใช้งานของทั้งลำกล้องและเซ็นเซอร์เมื่อยิงต่อเนื่องยาวนาน จุดเด่นอีกอย่างคือการออกแบบให้โมดูลภายในสามารถถอดเปลี่ยนได้ง่าย ทำให้ซ่อมบำรุงได้ในสนามโดยไม่ต้องส่งกลับโรงงาน ด้านสมรรถนะป้อมปืนรุ่นใหม่นี้สามารถยิงโจมตีได้ในระยะหลากหลายตามชนิดอาวุธที่เลือก หากติดตั้งปืนกลหนักขนาด 12.7 มิลลิเมตร จะยิงได้แม่นยำในระยะมากกว่า 1 กิโลเมตร และมีอัตราการยิงสูงถึง 600 นัดต่อนาทีหากเลือกโมดูลเครื่องยิงลูกระเบิดอัตโนมัติ แม้อัตราการยิงจะต่ำกว่าแต่ทุกนัดมีอานุภาพทำลายสูงและเหมาะกับการกดดันพื้นที่กว้าง สำหรับเวอร์ชั่นที่ใช้จรวดนำวิถี ก็สามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลหลายกิโลเมตร ความแม่นยำสูงมาก เนื่องจากระบบเล็งแบบดิจิทัลช่วยคำนวณเส้นทางอย่างละเอียด อีกทั้งยังตอบสนองรวดเร็วสามารถตรวจจับและยิงเป้าหมายได้ภายในเวลาไม่กี่วินาทีหลังจากล็อกเป้า นอกจากนี้ยังมีโหมดอัตโนมัติที่สามารถยิงกดข้าศึกได้เองหากถูกคุกคามโดยไม่ต้องรอคำสั่งจากผู้ควบคุม ความทนทานได้รับการทดสอบทั้งในสภาพฝนเขตร้อน ความชื้นสูงฝุ่นละอองจากทะเลทรายหรือไอเกลือจากน้ำทะเลปรากฏว่ายังคงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านการใช้พลังงานระบบใหม่นี้ใช้ไฟฟ้าน้อยกว่ารุ่นก่อนมาก จึงเหมาะกับการติดตั้งบนยานเกราะล้อเบาหรือเรือขนาดเล็กที่มีข้อจำกัดด้านพลังงาน จุดขายที่ทำให้ป้อมปืนไทยปี 2026 แตกต่างจากคู่แข่งคือความยืดหยุ่นสูงจากการออกแบบแบบโมดูลาร์สามารถเปลี่ยนอาวุธกล้องเซ็นเซอร์ หรือแม้แต่ระบบควบคุมได้โดยไม่ต้องสร้างใหม่ทั้งระบบ ทำให้ป้อมเดียวสามารถใช้ได้ทั้งงานลาดตระเวนชายแดน งานคุ้มกันขบวนหรือภารกิจทางเรืออีกทั้งดีไซน์ที่ใช้หลักการพรางตัว ทำให้ตรวจจับยากทั้งต่อสายตาและเรดาร์ อีกจุดเด่นคือระบบซ่อมบำรุงเชิงคาดการณ์ที่ติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจสอบสภาพอุปกรณ์ หากพบการสึกหรอหรือความผิดปกติจะมีการแจ้งเตือนล่วงหน้า ทำให้ลดเวลาหยุดใช้งานและเพิ่มอายุการใช้งานของระบบ ความสามารถในการเชื่อมโยงเข้ากับระบบบัญชาการและควบคุมระดับสูง ช่วยให้สามารถแบ่งปันข้อมูลเป้าหมายแบบเรียลไทม์และทำงานร่วมกับป้อมหลายตัวพร้อมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งการที่ผลิตโดยอุตสาหกรรมในประเทศ ยังช่วยให้การจัดหาชิ้นส่วนอะไหล่และการปรับแต่งให้เหมาะกับสภาพภูมิภาคทำได้ง่ายและเร็ว สำหรับราคาแม้ข้อมูลอย่างเป็นทางการยังไม่เปิดเผยเต็มที่ แต่จากการประเมินคาดว่ารุ่นมาตรฐานที่ติดตั้งปืนกลหนักและระบบกล้องพื้นฐาน ราคาจะอยู่ราว 750,000 ถึง 1 ล้านดอลลาร์ หากอัปเกรดเป็นเวอร์ชั่นที่ติดตั้งจรวดนำวิถีและกล้องตรวจจับระยะไกลขั้นสูง ราคาสามารถเพิ่มขึ้นไปถึง 1.5 ล้านดอลลาร์ หรือมากกว่าแต่เมื่อเปรียบเทียบกับป้อมปืนควบคุมระยะไกลที่นำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งมีคุณสมบัติใกล้เคียงกัน ราคานี้ถือว่าคุ้มค่าและมีความสามารถแข่งขันได้ อีกทั้งยังประหยัดค่าใช้จ่ายด้านโลจิสติกส์เพราะสามารถผลิตและบำรุงรักษาในประเทศได้ทันที กองทัพหรือหน่วยงานที่ซื้อยังมีตัวเลือกแพ็กเกจบริการเสริม เช่นการฝึกอบรมและสัญญาซ่อมบำรุง ซึ่งแม้จะเพิ่มต้นทุนเริ่มต้นแต่ช่วยลดค่าใช้จ่ายในระยะยาว และทำให้ระบบมีความพร้อมใช้งานสูงตลอดเวลา โดยสรุปป้อมปืนควบคุมระยะไกลรุ่นใหม่ของไทยปี 2026 นับว่าเป็นการพัฒนาที่น่าจับตา เพราะสามารถผสมผสานพลังการยิงความแม่นยำการพรางตัวความทนทานและความคุ้มค่าเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัว ข้อบกพร่องของรุ่นก่อนๆเช่นการเล็งช้าความเปราะบางต่อสภาพอากาศและค่าใช้จ่ายซ่อมบำรุงสูงถูกแก้ไขจนเกือบหมดสำหรับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีภูมิประเทศและสภาพอากาศหลากหลาย ป้อมปืนแบบนี้ถือว่าเหมาะสมอย่างยิ่ง หากสามารถพิสูจน์ประสิทธิภาพได้จริง ก็ไม่เพียงแต่จะเป็นกำลังหลักของไทย แต่ยังมีศักยภาพสูงในการส่งออกไปยังประเทศที่มีความต้องการใกล้เคียง ดังนั้นหากถามว่าป้อมรุ่นนี้คุ้มค่าหรือไม่ คำตอบคือ ใช่ อย่างแน่นอนแต่ความสำเร็จจะมากน้อยเพียงใดก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของอุปกรณ์ที่เลือกติดตั้งและต้นทุนการดูแลรักษาในระยะยาว ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ครับ ถ้าชอบการรีวิวเจาะลึกเช่นนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า